สมาชิกเยอะเออ
เจ็ดคนแล้ว
โอ้เจ็ดคนโอ้มีหาคนที่เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
มันลบไม่รู้มันหายไปไหนเราเปลี่ยนเครื่อง
นี่นี่เอาเอาเอาที่ สแกน
สแกน
คิวอาร์โค้ด
คิวอาร์โค้ดขึ้นมา
สาธุสาธุ
มันทำไม่เป็น แต่ลูกทำให้
เหมือนกันแต่มันก็เหมือนกันนะต้องให้เป็นตัวเล็กทำเลย
ไปเลยไปเลย
สาธุสาธุตาแข็งแรงมากเลยกระเดียวตลอดเลยน้ำห่วงใส่ตัวเล็กหน่อยนะ
ไม่ยอมใส่
ใช่ใช่ใช่แข็งแรงแข็งแรง ต่อไปคุณคณะแม่ชีวัดมหาวนาราม วัดพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณโยมขอหยิบ ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมแม่ชีหัวหน้าแม่ชีวัดมหาวนารามคุณแม่ชีตุยหลังจากไป แสวงบุญที่ประเทศอินเดียมาถึงสิบวัน มาก็มาทำบุญต่อเลยวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมแม่ชีเสียงทองกอบเกลือพ่อแม่แม่ชีบุญมี วงบาง แม่ชี ประไพ นามสกุล นาบุญขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมแม่ชีสุยคุณโยมแม่ชีเสียงทองคุณโยมแม่ชีบุญมีคุณโยมแม่ชีประไพนาบุญขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกนิพาราธิการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันโตสัมมาโรโค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวังอภิวาทนาสีเลสเนจัง
วุ
ธรรมจาริโนจัตตารโอธรรมัน
วั
ทันติอายุวันโนสุขัง ปาลังสาธุสาธุ